สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากะยามเช้าๆ นะคะ เฮากะมาพ้อกันอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตัดข้าวให้มันแล้วนะคะ เพราะว่าอีกจักมื้อสองมื้อก็สิได้ไปอยู่โดมแล้วนะคะ ถ้าจัดการตัดข้าวแล้วมื้อนี้ก็สิเหลือเวียกอย่างเดียวก็คือว่ามื้ออื่นแล้วก็พร้อมแล้วค่ะ ไปกันค่ะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่านะคะ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า นี่ ทุ่งนาของเรา บ่มีพระอาทิตย์เลยเด้อค่ะมื้อนี้ ขี้ฟ้าบังเบิดเลย ทางไปนา กล้องสั่นจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ขออภัย ย่างนำคันแทนา ฮะ โอ้ย ลาวมาดำจุวา ลาวมาสาม นี่ ถึงนาแล้วนะคะ ทุ่งนาแดนนี้มีเราคลอเคลีย อันนี้บ่แม่นของเฮาเด้นี่ นาเพิ่นเด้นี่ ขออภัยเด้อค่ะเด้อ กล้องสั่น กะแทนา แบมป้า ป้า จับปลาไปปิ้ง สวัสดีทุ่งนา ตัดออกมันก็งามดอก มันมีเขาอยู่
ขออนุญาตย่างก่อนค่ะ
เป็นลมแป๊บ
เป็นลมแป๊บ นี่นะคะ ท่งไฮ่ท่งนาเฮานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆ ก็สิมีเสียงนกเสียงกา เสียงจิ้งหรีดจักหน่อยนะคะ
นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ
เอามาลำเบิ่งจักก่อนนี่ มายืนทางนี้
รู้หรือเปล่าข้อยเหงาเพียงใด
มันสิย้อนแสง
แสงอยู่ไส แสงบ่มี ลำก่อนไหน
นกจ๋าก็ได้ เพลงในตำนาน เอาให้จบเด้
บ่จบ
ลำเพลินก็ได้
แล้วมาบัดนี้อัยกาเฒ่า เอาบักดำมาเนาอยู่ แล้วพอพญาเพิ่นฮู้ ย้านมีเรื่องดอกวุ่นวาย และเอาบักฮูปขี้ฮ้ายมาเนาอยู่ในเคหา ซ้ำเอามามานอนเฮือน ได้เคิ่งเดือนละเด้ป่า แล้วเพราะว่าส่งเนาะสันนา บักกาดำมาขอเพิ่ง ละมื้อนี้ถึงเวลา เพิ่นน่ะสิมาสวนดอกไม้ ละดำเอ้ยดำ กูต้องเอาเนาะเสียงไว้ในเฮือนนี้ บ่ให้ติง โอ้ยเด้นอ โอ้ยนา โอ้ยลันนาม
เป็นจั่งใดพี่น้อง สวดๆ ให้แหน่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลอนลำกลอนนี้เป็นกลอนลำมาแต่ไส
กลอนลำของคุณแม่แต๋วค่ะ แม่แต๋วสาวน้อยสมัยก่อน เพิ่นเป็นแม่พญาในเรื่องท้าวก่ำกาดำค่ะ
ลำได้กลอนเดียว
แล้วก็มีกลอนของแม่พร ละสาวรุ่นนี้ผู้ลา ได้ฟังคำแม่อัยกา และมองเห็นพวงมาลา แม่ย่ามาถวายไทย และคิดพอใจในตาแล้ว คิดหาแนวสิแทนเพิ่น ละบ่มีเงินมีทอง น้องมีแนวมอบให้สบายน้อยแม่นอยู่มือ และนี่คือสอคสอน้อง ของตอบแทนหลานชายยา ละส่วนว่าพวงมาลา นางสิขอนอรับไว้ พอใจแล้ว แม่นาบ่คิน โอ้ยเด้นอ โอ้ยนา โอ้ยลันนาม แบมรถจอดรถฟัง
เป็นกลอนลำ เป็นกลอนลำสมัยเก่าๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วอันนี้นะคะ หนูสิบอกเลยว่านี่คือ
เพิ่นมาหาเห็ด เพิ่นได้ยินเสียงหมอลำ เพิ่น <laughs> ทวง
นี่คือเวทีของพวกหนูก่อนที่หนูสิไปอยู่วงนะคะ นี่คือเวทีของพวกหนูร้องแข่งกับเขียดกับนกกับกานะคะ แล้วก็ร้องแข่งกันนะคะ กรรมการก็คือต้นไม้ ต้นไม้ใบหญ้าต้นข้าวนะคะ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่แหละค่ะ มื้อนี้นะคะกะได้มาลำสู่พี่น้องฟังนะคะ ก่อนที่สิเฮ็ดเวียกต่อนะคะ กะฝากพ่อแม่พี่น้องซอยติชมซอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกหนูนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เวทีของพวกหนูมันก็อาจสิแบบบ่ได้สวยหรูนะคะ แต่ว่ามันมีความสุขหลายนะคะ พี่น้องก็อาจสิได้ยินอยู่ดอกเนาะ ในคลิปอาจสิได้ยินเสียงนกเสียงกาอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูขออนุญาตเป็นลมก่อน เพราะว่า <laughs> ข้าวหนู เฮ้ย หนูสิไห้ ได้ถ่ายรูปหน้าปกว่าหั่น
บ่ บ่ได้
ถ่าย ถ่ายก็ได้ ให้ปิดคลิปก่อน ให้มันครบ 10 นาทีเด้อ ย้อนแสง
หันหน้ามา บ่ย้อน บ่ย้อน ขาว หันหน้ามา แล้วมาบัดนี้ไอ้ฮักกาดาว เอาบักดำมาเนาอยู่ เพิ่นสิไปไสกัน
ไปเฮ็ดเวียกถอนตัว
พูน ชาวบ้านเฮาค่ะ เพิ่นขี่รถเต็มเลย
ขี่รถไถนามาแต่เกี่ยวหญ้า สำหรับบ้านหนูก็คือว่า 7 โมงเช้าคือสวยแล้วนะคะ เพราะว่าคนสิตื่นไปเฮ็ดเวียกตั้งแต่ตี 4 ตี 5 คันช่วงหน้าร้อนอีหลีนี่แฮ่งแบบตี 1 ตี 2 ก็ไปแล้วนะคะ เพราะว่ายามกลางเว็นมันร้อน ก็เลยฟ้าวไปเฮ็ดให้มันแล้วมาจั่งซี้นะคะ
เฮ็ดแล้วยามกลางเว็นเพิ่นก็มาอยู่บ้าน แต่ว่าอยากไปทางใหม่ก็ได้ไปจั่งซี้แหมค่ะ ไปเก็บบักพริกก็ไปตั้งแต่เที่ยงคืนพู้นเด้ค่ะ เก็บแล้วก็ 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า ก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็กลับบ้านแยกย้าย ถ้ามีงานต่อ เก็บเจ้าอื่นต่อก็ไปต่อ แล้วค่อยนอนค่ะ แบบมันกลายเป็นความเคยชินว่า เฮาได้พักผ่อนส่ำนี้ เฮาได้เฮ็ดเวียกส่ำนี้ มันก็เลยบ่ ถามว่าเมื่อยบ่ เฮ็ดงานทุกอย่างก็เมื่อยล่ะเนาะค่ะ แต่มันก็มีความสุขเวลามันได้เงินมาใช้จ่ายในครัวเรือน ได้สร้างฐานะครอบครัวเฮาให้มันแบบบ่ต้องเป็นห่วงว่าสิพอใช้บ่ สิพอจ่ายบ่จั่งซี้แหมค่ะ ค่ะ กะอยู่แบบบ้านๆ เฮา ธรรมดาธรรมชาติจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ บ่แม่นหม่องมื้อวานเด้ค่ะ หม่องมื้อวานแล้วแล้ว
คนละหม่อง
คนละหม่อง เอาเอื้อยฝากคลิป
ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะคะ บัดนี้ก็สิขออนุญาตไปเฮ็ดเวียกก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คุณแม่หวือด้วยนะคะ ฝากบ้าน A2B นำเด้อค่ะ
บ๊ายบายค่ะ